สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆ จะมาแนะนำ วันนี้จะแนะนำแอปตัวหนึ่งที่ชื่อว่า EUT VPN นะครับ EUT VPN หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ดาวน์โหลดมาจาก Play Store เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ พอเข้าไปด้านในนะครับ เข้าไปด้านในด้านบนขวามือมี 3 จุดนะครับ พอเราแตะปุ๊บ ก็จะมีเรื่องของแอปพลิเคชัน Resort To Help Center Social Media About นะครับ แล้วก็ออกจากแอป Access นะครับ ก็ไม่มีอะไรตรงนี้นะครับ มีแต่ตัวเครื่องมือนะครับ ที่จะเราสามารถจะใช้ได้นะครับ ถัดลงมาเราจะเห็นว่ามีหัวข้อของ All Normal นะครับ Game นะครับ Streaming Downloading นะครับ VIP คือตัวนี้แสดงถึงประเทศต่างๆของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะเลือกทั้งหมดไว้ก่อนนะครับ ใช้คำว่า all ลงมาอีกนิดนึงนะครับ มีคำว่า favorite นะครับ และมีคำว่า TCP นะครับพอเราแตะปุ๊บก็เปลี่ยนเป็น UDP นะครับ ก็เป็นการให้เราเลือกว่าจะใช้โปรโตคอล UDP หรือ TCP เท่านั้นเองนะครับ TCP ก็จะปลอดภัยมากกว่า UDP UDP ก็จะเร็วกว่า TCP นะครับ ถัดลงมา Select Server Select Server นะครับ พอเราแตะนะครับ แตะตรงกลางปุ๊บ ก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะครับ ให้เราเลือกนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงหัวข้อ All นะครับ All คือที่เหลือเนี่ย ถ้าเพื่อนๆแตะก็จะเป็นประเภทต่างๆนะครับ ก็จะมีให้เลือกพอสมควรนะครับ เพื่อนๆก็เลือกตัวที่มีเปอร์เซ็นต์ด้านหลังนะครับ หรือตัวเขียวๆนะครับ ตัวเขียวๆ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมขอใช้ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ ลาสเวกัสโอเคลาสเวกัสนะครับ ประมาณ 22% นะครับสัญญาณ เสร็จปุ๊บ ถัดมาจะมีหัวข้อ custom payload นะครับ custom payload ตอนนี้ผมปิดอยู่นะครับ ด้านล่างก็จะมี select payload พอเราแตะปุ๊บนะครับ ก็จะมี ประเภทของ payload ที่ใช้กับ AIS DTAC นะครับ True นะครับ และอื่นๆนะครับ ด้านขวาก็จะมีเป็นตัว SSL หรือ HTTP นะครับ นี่ในส่วนที่เราไม่ได้ ตั้งค่านะครับ ไม่ได้ตั้งค่า เดี๋ยวกลับมาก่อน สมมุติว่าเราตั้งค่า custom payload นะครับ แตะปุ่มเปิด พอตั้งปุ๊บ มันจะขึ้นมาคำว่า custom payload นะครับ แล้วก็จะมีหัวข้อคำว่า method prefix payload นะครับ proxy ที่ใช้นะครับ แล้วก็ TCP UDP หมายถึงว่า ใช้ตัวไหนได้ หรือใช้ตัวไหนไม่ได้นะครับ ก็จะมีไล่ลงมา ในส่วนของ payload เนี่ย เพื่อนๆสังเกต ตัวที่เรียกว่า prefix นะครับ เช่นอย่างตัวนี้ SSL prefix ของมันก็คือว่า สี่เหลี่ยมนะครับ ในหน้าตัว host นะครับ หน้าตัว host google.com เนี่ยเป็น host ตัวอย่างเท่านั้นเองนะครับ แต่เราก็สามารถที่จะใช้ host ที่เราคัดเลือกมาได้นะครับ อย่างถัดมาเนี่ย back curly นะครับ back curly ก็เป็นสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไล่ลงมานะครับ เวลาใช้เนี่ยอย่าง websocket นะครับ ก็จะเป็นตัวเปอร์เซ็นต์ websocket นี่ อาจจะเชื่อมยากนิดหนึ่งต้อง เลือก เซิร์ฟเวอร์ให้เหมาะกับตัว host SNI host ที่เหมาะสมนะครับ สมมุติว่าผมจะใช้ตัวนี้ SSL นะครับ มีสัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยม อยู่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมแตะโอเคนะครับ แตะโอเค ตัว host ผมก็จะใช้คำว่าสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้พิมพ์ได้นะครับ เพื่อนๆพิมพ์ได้ สมมุติว่า ผมใช้สี่เหลี่ยมนะครับ ตัว host ผมเนี่ย ผมใช้ W3 นะครับ dot org นะครับ w3.org method มันก็จะกลายเป็น SSL เพื่อนๆดูด้านหลังนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้เช่นตัวเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนด้านหน้านะครับ เปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์ ด้านหลังมันก็จะกลายเป็น websocket นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ w3.org ใช้สัญลักษณ์ prefix ด้านหน้าเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ก็เป็น SSL นะครับ เสร็จปุ๊บ ปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับ ปุ่มตัวนี้จะเป็นตัวที่ start นะครับ เราก็แตะ start ก็เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ เชื่อมต่อเรียบร้อย ด้านบนมีสัญลักษณ์รูปกุญแจนะครับ เราก็ด้านขวามือด้านล่างจะมีปุ่มนะครับ มีปุ่มตามลูกศรนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นตัวล็อกนะครับ ด้านตรงกลางๆเนี่ยก็จะมีอัปโหลดนะครับ ดาวน์โหลดกับอัปโหลดนะครับ เราแตะล็อกนะครับ ก็จะมีคำว่า connect นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว TCP Protocol นะครับ นี่ C TCP Protocol นะครับ ก็เรียบร้อย การเชื่อมต่อก็เรียบร้อยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ มีหลายปุ่มที่น่าสนใจ เพื่อนๆลองไปเล่นดูนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ